สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์มาดูกันว่าดวงประจำสัปดาห์นี้ของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงกันบ้างคะไพ่จะให้คำแนะนำอย่างไร ไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์คือแปดไม้เท้า การเร่งดำเนินการผลักดันกิจการงานให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือห้าไม้เท้า มีการต่อสู้แข่งขันเกี่ยวกับงานอย่างหนักนะ คือมีคู่แข่งเยอะ แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคน ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าคุณมีคู่ต่อสู้ งานที่คุณทำมันมีการแข่งขันสูง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สิ่งที่คุณคาดหวังคือเจ็ดไม้เท้า คุณคาดหวังให้จบ จบปัญหาหมดปัญหา คุณคาดหวังให้ปัญหามันมันจบสิ้นไปอ่ะ ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่อ่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม แล้วคุณก็คาดหวังที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ไพ่อดีตที่ผ่านมานานแล้ว ผ่านมานานมากแล้วคือเดท คุณจะเจอบางอุปสรรคบางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณจะจบกับอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือบางท่านก็อาจจะได้ข่าวการสูญเสียผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่ผู้ที่มีอายุสูงกว่า หรือเอ่อเป็น เพื่อนที่มีอายุมากกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน โอเค ไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานก็คือ เจ็ดเหรียญ คุณมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือบางท่านอาจจะมีการลงทุน และรอคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อยู่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสี่ดาบ การหันหลังออกจากปัญหา การพักรักษาตัวรักษากายรักษาใจ หรือแม้กระทั่งคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับการสร้างอนาคตอยู่ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือเก้าถ้วย ชาวราศีสิงห์ คุณต้องการที่จะ มีพร้อมทุกอย่างในชีวิต เป็นเก้าถ้วย และคุณต้องการภูมิใจในการที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคสร้างตัวเองมาจนสามารถมีเก้าถ้วยได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะ ได้ภาคภูมิใจ ในตัวเอง ไพ่คำแนะนำ The Emperor นั่นก็หมายความว่า ไพ่แนะนำคุณว่า จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี คุณจะมีโอกาสที่มีความมั่นคงทั้งเรื่องการงานและการเงินแน่นอน หรือไพ่แนะนำให้คุณไปศึกษาต่อ หรือเรียนต่อเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเอง หรือแม้กระทั่ง <coughs> เอ่อ ไพ่อาจจะแนะนำให้คุณเอ่อติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ เพราะมันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อาจจะมีโอกาสดีๆให้กับชาวราศีสิงห์เนาะ โอเค เอ่อ หรือคำแนะนำบาง บาง บางท่านก็คืออาจจะแบบว่า อืม อืม จะเป็นไปได้ไหมเนี่ย ถ้า ถ้าไพ่จะแนะ จะ จะแนะนำให้คุณ เอ่อ หรือ หรือบางคนถ้าอยากแต่งงาน อยากมีบุตรอย่างเงี้ย ไพ่ก็อาจจะแนะนำว่ารอก่อนไหม ช่วงนี้มันคงยังไม่ใช่เวลามั้ง อะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องนี้อะนะ ส่วนสิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจก็คือราชินีดาบ เอ่อ มันเป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบากสำหรับคุณนะนะ คุณคิด หรือถ้าชาวราศีสิงห์บางคนที่มีแฟนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าโห แฟนเรานี่ทำไมเป็นคนที่แบบเด็ดขาด เป็นคนเถรตรง อะไรแบบเนี้ย ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวราศีสิงห์ก็คือ เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะมีการเดินทาง หรือบางคนอาจจะรอคอยข่าวสาร หรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารที่ทำให้คุณ มีความปิติยินดี อาจจะได้รับข่าวสารที่ทำให้คุณมีความปิติยินดี หรือแม้แต่ หรือแม้แต่ตัวคุณเอง อืม มีการ เดินทางติดต่อสื่อสารต่างประเทศหรือเปล่านะ ชาวราศีสิงห์สัปดาห์หน้าอาจจะ เป็นแบบนั้น โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายสำหรับชาวราศีสิงห์แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย